อย่างคำว่าค่ะคุณกิตติคะก็เป็นวลีที่ติดปากมากสำหรับทุกคน
ค่ะคุณกิติคะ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 
ค่ะคุณกิตติคะขณะนี้มัน เกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยความแบบหัวฟูฟูบางทีไปลงลงไปแช่น้ำหรือไปปีนนู่นปีนนี่มันถูกกลายเป็นมันถูกกลายเป็นต้นแบบให้หลายๆคนถูกนำไปไปใช้ในการรายงานข่าวแม้กระทั่งนักข่าวเองหรือเน็ตไอดอลพี่ก็มองว่าเออตรงจุดนั้นมันก็ดีนะที่ทำให้คนรู้สึกเออบุคลิกของเรามันถูกนำไปเป็น ไอดอลเป็นต้นแบบในการที่จะทำให้คนรายงานข่าวเนี่ยมันก็ต้องนึกถึงหรือรูปแบบแบบนี้แต่บางครั้งเนี่ย บางทีอะพี่ไม่ได้แบบโหลงไปในน้ำแบบขนาดนั้นลุยปีนไปด้วยรายงานข่าวไปด้วยมันดูลำบากนะพี่ไม่ได้ตั้งใจที่จะรายงานให้ลำบากเพื่อให้เป็นจุดขาย
คุณเทพคะคุณเทพคะ มีทหารอยู่ในรถตู้นะคะทหาร ทหารพร้อมพร้อมพร้อมกำลังนะคะ นั่งอยู่ด้วยกันค่ะ พี่โตอยู่ไหนพี่โตเห็นไหม
บางทีเราก็เห็นเนี่ยว่าเออเฮ้ยแบบนี้มันถ้ามันมากไปมันไม่ถูกหรือมันไม่ไม่เหมาะไม่ควรมันกลับกลายมาทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ตัวเราเรียนรู้จากสิ่งที่เราทำนั่นแหละมาเป็นสิ่งที่เราปรับตัวแล้วพี่ก็เลยว่าเออบางครั้งมันต้องอยู่ในจุดที่มันพอดีพอเหมาะ ดังนั้นการเกิดขึ้นของ สำนักข่าวใหม่ๆใช่ไหมคะ The Standard The Momentum Way The Matter คือมันเป็นอะไรที่พี่รู้สึกอิจฉาเพราะว่าณเวลานั้นคือเรารู้สึกว่าเออเขาสามารถที่จะ รายงานข่าวเนี่ยได้ หลายหลายหลายเรื่องอ่ะคือในมุมที่ทีวีคนทีวีอย่างเราทำไม่ได้หรือการใช้อินโฟกราฟิกหรือ แม้กระทั่งคอนเทนต์ที่นำเสนอเรื่องราวที่ทำเนี่ยมันดูทำให้เรารู้สึกว่าเออเนี่ยคือความแตกต่างที่ที่สื่อ ทีวีดิจิตอลเนี่ยไม่ได้ปรับตัวตามดังนั้นเราไม่ปฏิเสธเลยว่าบางครั้งความ ล้มเหลวในการทำทีวีดิจิตอลเนี่ยมันก็เกิดมาจากเรื่องของการเกิดขึ้นของสื่อใหม่ที่เขามีความหลากหลายเขามีเนื้อหาที่ อิสระมากพอหรือมีคอนเทนต์หรือมีเรื่องราวที่มันไม่ได้อยู่ในสื่อกระแสหลักมันก็เลยตอบโจทย์คนที่ติดตามในโซเชียลมีเดียแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า คนเหล่านี้สามารถที่จะเป็นปากเสียงให้กับประชาชนอันนี้คือสิ่งที่พี่รู้สึกมากเลยว่าเฮ้ย เขาแล้วตัวเราอ่ะที่เคยทำอ่ะเราเราไปอยู่ตรงไหนในโลกสื่อใหม่นั้นโครงสร้างของสื่อทีวีมันยังเป็นโครงสร้างเดิมที่เป็นโครงสร้างของการที่ ไม่สามารถที่จะให้ นักข่าวเนี่ย ได้ทำข่าวได้อย่างอิสระเพราะว่าข่าวของเราก็ต้องทำอยู่ภายใต้โครงสร้างของกองบก.และด้วยความที่เวลาข่าวที่ถูกกำหนดให้แค่สามสิบนาที คุณก็ต้องเรียงลำดับนะว่าข่าวจะเอาอะไรบ้าง ดังนั้นวันหนึ่งมีข่าว หนึ่งร้อย ข่าว แต่จะถูกเลือกให้มาออกข่าวทีวีได้แค่ สิบ ข่าว ใน สิบ ข่าวนั้นจากเรื่องที่บางเรื่องมันควรที่จะเป็นข่าวได้มากกว่า หนึ่ง นาที แต่ว่ามันถูกกำหนดกรอบโดยตัวโครงสร้างว่าต้อง หนึ่ง นาทีเท่านั้น ดังนั้นคนดูข่าวทีวีก็ได้ดูข่าวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งวันแค่ หนึ่ง นาที พี่มองว่า ความ ล้มละลายของ ของสื่อทีวีหรืออะไรมันไม่ได้มันไม่ได้ผิดที่นักข่าวเพียงอย่างเดียว แต่มันอยู่ที่โครงสร้างของทีวีอ่ะมันทำลายตัวเอง มันมีหลายปัจจัยที่ทำให้จริงๆว่าคุณค่าของคนเป็นนักข่าวเนี่ยมันมีคุณค่าในตัวเอง แล้วก็แต่มันที่มัน ล้มหายตายจากกันไปเนี่ยก็เพราะตัวโครงสร้างของ องค์กรสื่อมันก็เลยต้องลดจำนวนลดปริมาณคนออกไปเพื่อที่จะอยู่รอดในการปรับตัว ท้ายคือกลับกลายเป็นว่าเมื่อธุรกิจมันไปไม่รอดมดงานเหล่านี้ก็เป็นคนกลุ่มแรกที่ต้อง ถูกถีบออกไปจากใน วงจรนี้ พี่ว่ามันจะเกิดวิกฤตฟองสบู่สื่อค่ะ คือนี่คือไม่ใช่คำพูดที่พี่คือพูดขึ้นมา แต่ว่ามันมาจากหลายๆคนที่เริ่มพูดแล้วอะค่ะว่าเออคือณเวลานี้คนที่ถูกออกจากไอ้ ธุรกิจสื่อไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์หรือทีวีที่ พันกว่าคนแล้วนะ จะไปทำอะไรล่ะ คนที่ทำทีวีทีวีมันก็ คืนช่องเหมือนกัน แล้วก็เจอสถานการณ์เหมือนกัน คนที่เคยทำทีวีก็ไปหาทีวีทำไม่ได้ ก็จะผันตัวมาทำออนไลน์เหรอ ออนไลน์ตอนนี้ก็มีคนเยอะนะ การที่จะ มาแข่งขันกันในโลกของออนไลน์เนี่ย มันก็จะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่จะมีคนเข้ามาในตรงนี้เยอะ ดังนั้นเมื่อปริมาณคุณภาพในสวนทางกันเนี่ย มาถึงจุดหนึ่งมันก็จะอิ่มตัว พี่คิดไม่พี่ทำมาพี่คิดมาหลายปีแล้วตั้งแต่สี่ห้าปีที่แล้วแล้วพี่มองเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ด้วยความที่ว่าเราเองยังยังติดอยู่กับสามมิติเราอยากจะต้องช่วยพี่กิติไงสามมิติมันมีอิสระแหละพี่กิติให้อิสระพี่ในทำข่าวที่ที่พี่บอกไงว่าพื้นที่ข่าวมันมีน้อยเอออย่างนั้นมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ทั้งหมดที่พี่อยากทำพลังเรามีเยอะ อย่างเงี้ยแต่ว่ามันต้องหาจุดจุดเปลี่ยนที่มันมันมันไปได้ทั้งสองอันเพราะวันหนึ่งสามมิติถ้าถูกยกเลิกสัญญาก็ไม่มีสามมิติแล้วนะ มันก็จบไป ดังนั้นพี่ก็ต้องเตรียมการสำหรับการที่จะทำ The Reporter น่าจะเป็นทั้ง เพจข่าวที่ มีข่าวอยู่ใน Facebook แล้วก็มีเว็บไซต์ แล้วก็มี channel ทางด้านของ YouTube Twitter ด้วยก็เหมือนกับ สำนักข่าวออนไลน์ทั่วไปที่จะมี channel ในการสื่อสารในหลายช่องทาง ความตั้งใจที่อยากจะทำ The Reporters ค่ะก็คือว่า หนึ่งคือเราเกิดเป็นนักข่าวนะผู้รายงานข่าว รู้สึกว่าเออเราอยากจะ ให้คนได้ เห็นข่าวที่มาจากนักข่าวโดยตรง เพราะที่ผ่านมานักข่าวจริงๆทำข่าว แต่คนที่รายงานข่าวคือผู้ประกาศข่าว มันก็เลยเป็นที่มาว่าข่าวจริงยิงตรงจากสนามข่าวเนี่ยมันอาจจะเป็นคอนเซ็ปต์ที่เราอยากจะให้เห็นถึงความเป็นสไตล์การทำข่าวที่แตกต่างออกไป ซึ่งทั้งหมดมันก็เป็นสไตล์ของฐปณีย์ ขายขนมจีนหาเงินไปทำข่าว อ้าว นี่จริงๆนะคะแต่เนี่ยคือพี่ไม่เคยเปิดเผยเรื่องนี้ที่ไหนนะ พี่จะบอกกับ The Momentum ว่า พี่คิดเสมอว่าพี่อยากมีเงินแค่ก้อนหนึ่งเพื่อที่จะออกไปทำข่าวในที่ที่พี่อยากไป โดยพี่ไม่ต้องขออนุญาต ช่องหรือของบจากช่องหรืออะไรก็ได้ พี่มีเงินของพี่ส่วนตัวแล้วพี่อยากจะไปทำข่าวนั่งรถไปไหนก็ได้ที่ทำข่าวที่พี่อยากไปจากการขายขนมจีนเนี่ยเพื่อที่จะมีเงินในกระเป๋าสามารถจ่ายเป็นค่าตั๋วเครื่องบินหรือค่ารถเดินทางไปที่ไหนก็ได้ที่ฉันอยากไปทำข่าว นี่คือสิ่งที่พี่ตั้งใจ ไม่ได้หวังว่าจะร่ำรวยจากการทำเพจข่าวก็เพราะว่าจะหาเงินจากการขายขนมจีนค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ